เดี๋ยวพามาดูรถใหม่นะครับ ล้อหลัง ได้เป็นล้อเงานะครับ ข้างในล้อเงาหรือเปล่า ข้างในก็เงานะครับ เอาผมถ้าจะให้ดีต้องเอาข้างในไปไว้ข้างหน้านะครับ เพราะข้างหน้ามันเป็นล้อธรรมดา อันนี้ก็เป็นท่อระบายน้ำบนหลังแท้งนะครับ เวลาฝนตก แล้วก็จะมีวาล์วปิด มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 1 2 3 4 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นวาล์วฉุกเฉินนะครับ นี่ก็เป็นวาล์วใต้แท้งนะครับ หรือวาล์วขาไก่ดูระบบช่วงล่าง เป็นหม้อลมเบรก2ชั้นนะครับ ท่อไออยู่ตรงนี้ครับ รุ่นเก่าๆจะอยู่ข้างหลัง จะอยู่ตรงนี้ครับ รถของผมก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ท่อไอนี่ก็เป็นรถโอนคลังนะครับ มี3ช่องครับ 1 2 3ครับ ช่องละนี่ครับ ปริมาณใส่ได้ 15,000 14,000 13,000 15,000 14,000 13,000ครับ 3ระดับครับ ถ้าเป็นแก๊สก็ 15,000 15,000 15,000นะครับ น้ำหนักจะอยู่ 48 ตันกว่าๆอันนี้เป็นดีเซลนะครับ 14,000 13,000 14,000นะครับ จะเป็น 41,000 ลิตรอันนี้ก็เป็นปลั๊ก Overfill นะครับ ปลั๊กตัวนี้ก็จะไปเสียบต่อตอนเข้าโหลดน้ำมันที่คลังนะครับ ระบบของรถก็จะจูนเข้ากับที่คลังด้วยปลั๊กตัวนี้ครับ นำกันน้ำมันลงน้ำมันล้นสายกรุงสายกาวอยู่ในตัวนี้หมดเลยครับ อันนี้ก็ ถังดับเพลิง อันนี้ก็ตู้ control ต้องเปิดตู้ตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะยก การ์ดวาล์วตัวนี้ขึ้นได้ เพราะว่ามันพ่วงกันด้วย วาล์วลมครับ งานดีครับ มีเปครับ อันนี้ก็สวิตช์ไฟสปอตไลท์ตัวนี้ กันไฟฟ้ากัน ระเบิด ลมยางอ่อนแท้ นะครับ ข้างหน้าเป็นล้อกระทะธรรมดา หกล้อพอดีนะครับ ต้อง เอาล้อหลังมาใส่ข้างหน้าก็จะดูดีครับ เอาตัวนี้ไปไว้ข้างในล้อข้างใน เป็นอีซูซุยูโร 5 นะครับ